ช่องฮามักม่วนนะครับ หนูที่ออกไปนะครับ เนี่ยผมจัดการแล้วนะ ตอนนี้จับตายได้ตัวเดียวนะครับ โดยไอ้ถุงเงินหมาผมนะ มันไม่ตายดีหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่ทันตายหรอกครับ ผมดึงคอดึงหางเนาะ ตาม หลักสูตรที่ดูการฆ่าหนูมานะฮะ นี่ก็มาถอนขน เดี๋ยว ตอนนี้หมักนะครับ ไว้อยู่นะ เดี๋ยว วันนี้ไม่แน่น้องๆวันหยุดนะครับ น้องๆเขาอาจจะมา เดี๋ยวให้น้องๆมันอบนะครับ พอดีมีถังอบอยู่นะครับ ว่ารสชาติของหนูของ ผมที่เลี้ยงมานะครับ ใช้ อาหารบ้างข้าวโพดหญ้าหรือจะเป็นข้าวเปลือกนะครับ ว่ารสชาติเขาจะ เป็นยังไงนะครับ คือเคยซื้อมากินนะ มันเหม็นกลิ่นอ่ะกลิ่นอาหารอ่ะเหมือนกินอาหารปลาดุกครับ แต่ลองมาชิมของผมดู ผมเคยชิมผม ตัวแรกรอบนึงนะหมากัดตายมันนะ อร่อยนะไม่มีกลิ่นเดี๋ยวรอบนี้ลองดูนะครับ เราเหมือนกับ QC พิสูจน์เลยว่าเอ้ยอาหารของเราเนี่ยมันต้อง ไม่มีกลิ่น รสชาติหนูนี่เป็นรสชาติที่ เหมือนหมูเหมือนไก่เลยอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว รอน้องๆมาก่อนนะครับ ว่าวันนี้จะถ้าน้องๆมาก็จะอบนะครับเราจะ มาพิสูจน์ชิมด้วยกันนะครับ ว่า หนูของผมเนี่ย มันจะแซ่บอีหลีบอมันจะล้ำขนาดแค่ไหนนะครับ ทั้งเหนือและอีสานเดี๋ยว มาติดตามกันครับ ครับ เมื่อกี้ตอน ย่างเนาะ ถ่ายได้แป๊บเดียวนะฝนจะตกด้วยนะครับ เตาย่างสมบูรณ์แบบยังไม่มีนะครับวันนี้เมื่อกี้เพื่อนก็ชิมกันกินกันไปนะครับ เพื่อนน้องๆก็มาแต่กินไม่เยอะนะครับ แต่ ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรเพื่อนบอกว่า เพื่อนกับน้องๆว่ามันเหมือนกินไก่เลยพี่เนี่ยดูเนื้อดูครับ อร่อย โอ้ ใครเลี้ยงนะครับ ลองให้อาหารธรรมชาติเขาเยอะๆนะ เนื้อมันนิ่ม มันเยอะ แต่หนังไม่กรอบเลยนะเมื่อกี้ พอดีน้องๆรีบไปธุระกันครับเพื่อนๆนะ อร่อยครับ คือผมฟรีซไว้แล้วก็หมักซอสหมักเกลือปกตินะครับ แต่ถ้ามีขมิ้น ตะไคร้อะไรพวกนี้เนี่ย มันน่าจะอร่อยกว่านี้นะ เหมือนอบไก่นะ ทำเหมือนอบไก่นะ เมื่อกี้บอกไว้อีกทีหนึ่งนะครับ มากิน ผมเคยกินอ่ะ มันจะมีกลิ่นคล้ายอาหารป่า มันเหม็นนะ เหม็นขิวป่ะ แต่นี่ไม่มีนะ เหมือน นี่ผมบอก เหมือนกินเนื้อไก่อะ เหมือนกินเนื้อไก่ครับ ครั้งแรกนะ เตายังไม่สมบูรณ์แบบ ก็เลยย่างแบบนั้นนะที่เห็น แต่ก็โอเคครับ อร่อย อร่อย เนื้อนี่ อย่างนี้เป็นที่รับได้เลยนะครับ เพราะว่า รสชาติเหมือนไก่อ่ะ มันไม่มีกลิ่นอ่ะ มันอร่อยอะครับ โอ้ อย่างนี้เนี่ย ผมเลี้ยงไว้ผมกินเองสบายๆเลยเนี่ย <laughs> ชอบเลยครับ เดี๋ยวจะไม่ให้มันหลุดนะ ตอนนี้มันหลุดไป อันนี้คือตัวที่หลุดนะ โดดออกแล้วเจอ มาผมจัดการซะนะ ก็เป็นอานิสงส์กับผมนะ ยังหาตัวยังหาไม่เจอนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้แหละ เดี๋ยวอาจจะเจอนะ ผมเห็นอยู่ มันมาแอบกินอาหารอยู่นะ เดี๋ยวกำลังเอากรงดัก ถ้าได้ก็จัดเลยนะครับ อร่อยครับ อร่อย โอเคนะครับ กับฮามักม่วนนะ แล้วก็เป็นเมนูหนูนะครับ เคยกินครั้งนี้ก็คือตัวที่สองตั้งแต่เลี้ยงมานะครับ ด้วยอุปัทวเหตุของมันเนาะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามัน โอเคครับ แล้วเจอกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม อุ้ย มันเยอะเนาะ น้ำมันเหมือนน้ำมันหมูเลย ให้อร่อย กดไลค์กดแชร์นะ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็หนึ่งมือใหม่ด้วยนะ ช่องใหม่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะมาถ่ายทอดให้รู้นะครับ เกี่ยวกับชีวิตเนาะ ว่าทำอะไร เลี้ยงอะไรบ้างนะ แต่ตอนนี้ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็ขอกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้น้องใหม่คนนี้นะครับ ช่องฮามักม่วนด้วยนะ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ